เนอะ มาฟังจากแม่ก๊านะ มาอุดหนุนแม่ก๊ากลุ่มทอผ้าไทลื้อบ้านตาข้ามนะ ตำบลตาข้าม อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเจียงฮายเนอะ ผ่อเนอะ เปิ้นจะโชว์นี่ อันนี้
750 เจ้า
อ๋อ
ผืน 2,500 เจ้า
2,500
เจ้า
2,500 เออ
เจ้า ผืน 2,500
อ๋อ เลือกเอาเลยนะครับเนอะ นี่นะ โอ้ มานี่ มาติดต่อนี่เลยนะ บ่าเจ๊าขายถูก
เจ้า
บ่าแลงก็ขายถูก เออ มาอุดหนุนคนเฒ่าคนแก่เนี่ย เปิ้นจะหื้อมีก๋ำลังใจ๋เนี่ย สืบสานวัฒนธรรมก๋านทอผ้าเนอะ มาตี้กลุ่มทอผ้าไทลื้อบ้านตาข้าม หมู่ 1 ตำบลตาข้าม อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเจียงฮายนะ ป้อ อุดหนุนเลยนะครับ โอ้ แม่ก๊าใจ๋ดีนะ คนทอผ้าเนี่ย เปิ้นจะบอกว่าแถมเบอร์โทรหื้อติดต่อได้เลยนะ <laughs> เออ มาแวะมาเวียน บ่ซื้อก็ได้ มาแวะมาเวียนมาหื้อก๋ำลังใจ๋ก็ได้ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเนี่ย ใจ๊เวลาว่างหื้อเกิดประโยชน์ อยู่บ้านก็ง่อมเนาะ
เฒ่าแก่ เออ อายุ 70 ปลาย
เออ 70 ปลายแล้วเนาะ โอ้
ยังทอผ้าอยู่
โอ้ ทอผ้านะ อยู่บ้านลูกหลานก็บ่อยู่แล้วเนาะ ไปเฮียนหนังสือทำงานหมดแล้ว ปาดเถอะ
ทำก็บ่ได้กินเนาะ
โอ้ย ดีกว่า มันจะเป๋นอัลไซเมอร์เนาะ เอา ออกก๋ำลังใจ๋หื้ออี่ป้ออี่แม่ กลุ่มทอผ้าไทลื้อบ้านตาข้าม ตำบลตาข้าม อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเจียงฮายเนอะ มาแวะเวียนเนอะครับ อยู่ตรงกันข้ามวัดตาข้ามนี่พอดีนะครับ เออ ได้ครับ
สะพานนี่เลยนะ
เนาะ
อยู่มาข้ามหัวสะพานมา
เออ ข้ามหัวสะพานมาเลย ปัดตะตะตะ นี่นะเปิ้นมีหยังหื้อผ่อหื้อกอยหลายๆ สิ่งหลายอย่างเนอะ เอาครับ ขอบคุณนะแม่ครับ สวัสดีครับ เออ